ไปกันต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ออกให้บริการประชาชนที่อำเภอสามชัย ที่โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการ จังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ออกให้บริการประชาชนชาวอำเภอสามชัย โดยมีนายธนพัฒน์ ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดจัดเป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง รวม สิบสอง ครั้งในพื้นที่ สิบสอง อำเภอ เพื่อนำบริการของหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนกว่า หกสิบเจ็ด หน่วยงาน ไปบริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
ค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะประกอบด้วยการกล่าวคำปฏิญาณเพื่อแสดงเจตนารมณ์เทิดทูนสถาบันสำคัญของชาติ การให้บริการทางการแพทย์ การมอบทุนการศึกษากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน ห้า ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท การมอบพันธุ์ปลาของสำนักงานประมงจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน ห้าหมื่น ตัวการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาท การมอบเงินสงเคราะห์ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบาก จำนวน สิบ ราย รายละ สองพัน บาท มอบเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคม จากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน สิบสาม ราย รายละ สามพัน บาท การให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ